เอ๊ะนั่นมันอะไรอะ ไพ่เหรอ การ์ดเหรอ เฮ้ย การ์ดรูปเปิ้ลกับการ์ดรูปแว่น นี่มันหมายความว่ายังไงเนี่ย โอ้โห เปิ้ลระดับ เอส อาร์ ไอแว่นก็ระดับ เอส อาร์ เหมือนกัน ใครเป็นคนทำนะ หรือว่าเปิ้ลกับแว่นแอบทำกันเอง ยังไงก็ไม่รู้ละ เก็บไว้ก่อนดีกว่า เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ ก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะ นี่กดตรงนี้ จะได้รู้เวลามีคลิปใหม่มา แล้วก็สำหรับคนที่สนใจอยากจะสมัครสมาชิกก็กดตรงนี้ โดยที่ทุกวันอาทิตย์เนี่ยก็จะมีคลิปพิเศษสำหรับสมาชิกเป็นการตอบแทนสมาชิก พร้อมจะไปดูการ์ตูนกาวกันหรือยัง อ้าวเฮ้ยออดังเตรียมเข้าเรียนแล้วมาทำอะไรกันเนี่ยไม่เข้าเรียนกันเหรอ
อ้าวเป็ดลืมแล้วเหรอเธอยืมสมุดวิชาคณิตเราไปลอกไงเอามาดิเราจะได้เอาไปส่งครู
วิชาคณิตกูด้วย ขนาดกูโง่ๆยาวของกูไปลอกเองนะ
ถึงจะโง่แต่อย่างน้อยมึงก็ทำเองนะแว่นนี่ไม่เหมือนกูกูลอกอย่างเดียว
ลอกอย่างเดียวไม่ต้องใช้สมองคิดอะไรด้วยซ้ำ
สุดยอดไหมชมกูเลยชมกู
ไม่เห็นจะมีอะไรน่าให้ชมเลยเป็ดมาเอามาสิเราจะได้ไปส่งครู
เอ้ยได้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  เปิ้ลเราลืมเอามาคอยแว่นเราก็ลืมเอามาเหมือนกัน
เฮ้ยอะไรวะนอกจากจะไม่คิดอะไรเองแล้วยังขี้ลืมอีก รีบไปเอามาเลยเป็ดมึงรีบวาร์ปกลับบ้านไปเลย
เออรอแป๊บหนึ่งเปิ้ลรอแป๊บหนึ่งแว่นสวัสดีปีใหม่ อ้าวพ่อแม่ไปไหนเนี่ยไม่อยู่บ้านกันเหรอ เออแปลกแฮะปกติแม่ไม่น่าจะไปไหนช่วงเช้าๆนะเนี่ยพ่อก็ไม่อยู่เหมือนกันที่จริงรายนี้ต้องตื่นสายเออแต่ช่างเหอะรีบไปหาสมุดก่อนดีกว่า เจอแล้วไม่อยู่ใต้เตียงได้ยังไงอ้าวนี่แมวใครวะมานอนบ้านเราเฉยเลยรีบไปดีกว่าทีนี้เดี๋ยวเข้าเรียนสายสวัสดีปีใหม่ มาแล้วจ้า อ้าวเฮ้ยหายไปไหนกันหมดอย่าบอกนะว่าเข้าเรียนกันแล้วงามไส้แล้วเราเข้าเรียนสายโดนครูโย่งด่าแน่ๆรีบไปเข้าเรียนดีกว่าจะได้เอาสมุดไปคืนเปิ้ลกับแว่นด้วย เอ๊ะนั่นมันอะไรอ่ะ ไพ่เหรอการ์ดเหรอ เฮ้ยการ์ดรูปเปิ้ลกับการ์ดรูปแว่นนี่มันหมายความว่ายังไงเนี่ยโอ้โหเปิ้ลระดับ เอส อาร์ ไอแว่นก็ระดับ เอส อาร์ เหมือนกันใครเป็นคนทำนะหรือว่าเปิ้ลกับแว่นแอบทำกันเองยังไงก็ไม่รู้ละเก็บไว้ก่อนดีกว่า ทีนี้ก็รีบเข้าห้องเรียนสาธุครูโย่งอย่าเพิ่งเข้าห้องเลย อีหยังวะไม่มีใครมาเรียนสักคนเลยเหรอแม้แต่ครูโย่งก็ยังไม่มาสอน หรือว่าวันนี้เป็นวันหยุดแต่ว่าเราไม่รู้เฮ้ยไม่ใช่ดิก็เมื่อกี้เปิ้ลกับแว่นก็ยังอยู่โรงเรียนเลยนี่หว่าเอ้า แล้วนี่มันหมายความว่ายังไงกันเนี่ยเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะไม่เห็นมีใครอยู่ในโรงเรียนสักคนเลยตอนนี้ เอ๊ะ นั่นมัน รูปถ่ายเหรอ เฮ้ย ไม่ใช่ดินี่มันการ์ดแบบเมื่อกี้เลยนี่หว่า คราวนี้เป็นการ์ดใครอีกล่ะ โห การ์ดไอ้ระดับ R ถ้าระดับ R ก็น่าจะหมายถึงระดับ rare แปลว่าระดับต่ำชั้นกว่าไอ้แว่นกับเปิ้ลอีกแหละเนี่ย ใครมาเป็นคนจัดอันดับเนี่ย ชักจะแปลกๆและคนหายไปเหลือแต่การ์ดแบบนี้ เออ แต่ช่างเหอะไม่มีเรียนก็ดีเหมือนกัน ฮิฮิเก็บการ์ดไว้ก่อน แต่ถ้าไม่มีเรียนก็ว่างไม่ใช่ว่าเขาไปรวมตัวกันที่โรงอาหารเหรอ หรือว่าหน้าโรงเรียน เออ ลองไปดูสักหน่อยดีกว่าว่าอยู่คนเดียวเหงา เฮ้ย แม้แต่โรงอาหารก็ยังไม่มีคนเลย นี่มันชักจะน่ากลัวเข้าไปทุกทีทุกทีแล้วนะ เจอการ์ดอีกแล้ว คราวนี้เป็นการ์ดใครอีกล่ะ โอ้โห การ์ดครูดาวเรือง ครูดาวเรืองก็มีการ์ดกับเขาด้วยเหรอเนี่ย โอ้โห สีทองมาเชียว ระดับ เอส เอส อาร์ เหรอ เอส เอส อาร์ นี่มันย่อมาจากอะไรวะ Super Special Rare งี้เปล่าไอ้ยะ ถ้างั้นก็หมายความว่าเป็นการ์ดที่ระดับสูงกว่าเปิ้ลกับแว่นอีกอะดิ อ๋อ ถ้างั้นก็หมายความว่าการ์ดมีสามระดับ ระดับต่ำสุดก็ระดับ rare คือไอ้กรอบสีฟ้าใช่ไหม ระดับกลางก็ เอส อาร์ มีเปิ้ลกับแว่น กรอบสีขาว ระดับสูงก็คือกรอบสีทองครูดาวเรืองนี่เอง แล้วใครมาเป็นคนกำหนดระดับละเนี่ย เล่นอะไรกันเนาะเอาละไม่ว่ายังไงก็เก็บไว้ก่อนดีกว่า เฮ้ยพ่อมดเสื้อลาย แหมเกือบไม่ทันการ์ดกรอบทองซะด้วย แล้วการ์ดระดับสูงขนาดนี้มีไม่กี่ใบซะด้วยนะ นี่มันหมายความว่ายังไงทำไมพ่อมดเสื้อลายมาอยู่ที่นี่จะสู้กับผมอีกเหรอ โอ้โหน่าแปลกใจเด็กคนนี้อีกแล้วสเลดเป็ดใช่ไหมฉันอยากจะถามเธอมากกว่าว่าทำไมเธอถึงไม่กลายเป็นการ์ด ทำไมถึงไม่กลายเป็นการ์ดหมายความว่ายังไง อย่าบอกนะว่านี่เป็นฝีมือแก <laughs> ถั่วต้มใช่แล้วล่ะฝีมือฉันเอง แกทำให้ทุกคนกลายเป็นการ์ดเหรอทำได้ยังไงทำไปเพื่ออะไร ก็เพื่อความสนุกของฉันเฉยๆนั่นแหละไม่มีอะไรมาก ใช้เทคนิคเล็กๆน้อยๆทำให้คนกลายเป็นการ์ดแต่การที่เธอรอดมาได้นี่ เอ๊ เป็นไปได้ยังไงนะ หรือว่าตอนที่ฉันเปลี่ยนให้ทุกคนกลายเป็นการ์ดเนี่ย ตอนนั้นเธอใช้ skill อะไรอยู่หรือเปล่า เฮ้ย สงสัยว่าจะเป็นตอนที่เรา warp กลับไปเอาสมุดมาคืนเปิ้ลกับแว่นแน่ๆ ตอนที่เราเข้าไปใน warp มันก็เหมือนเป็นอีกมิติหนึ่งนั่นละมันก็เลยทำให้เราไม่โดนผลกระทบจากการเปลี่ยนให้คนกลายเป็นการ์ด รอดหวุดหวิดโดยไม่ตั้งใจ แต่คนอื่นจะทำไงล่ะเนี่ย อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอง เฮ้ย เวทอ่านใจเหรอ อ๋อ แปลว่ามีคนไม่ได้กลายเป็นการ์ดหนึ่งคนก็คือเธอสินะ เออ ก็ดีเหมือนกัน ทำให้ทุกคนกลับเป็นเหมือนเดิมเดี๋ยวนี้ บังคับให้ฉันทำสิ แต่ทำไม่ได้ใช่ไหมล่ะ เธอกับฉันเป็นคนละระดับกัน เฮ้ย เจ็บใจแต่ก็จริงอย่างที่เขาพูด แต่เอางี้ฉันเองก็ไม่ได้รังเกียจหรอกนะ ฉันชอบเล่นสนุกมากกว่า ฉันจะให้โอกาสเธอเอาชนะ ด้วยวิธีไหน เฮ้ย ตาดุเหมือนพ่อมดกล่องเลย
อะเผลอใช้ skill หยุดเวลาไปซะแล้วสิ
เอาอีกแล้วเหรอ หยุดเวลาทั้งคนอื่นแล้วก็ตัวเองด้วย
ฉันจะให้โอกาสเธอใช้การ์ดมาต่อสู้กับฉัน
ใช้การ์ดสู้
ใช่แล้ว ตอนนี้เธอก็น่าจะเก็บการ์ดมาได้ปริมาณหนึ่งแล้วใช่ไหมล่ะ
แค่สามใบเอง
สามใบไม่พอหรอกนะ ตอนเนี้ยคนทั้งเมืองกลายเป็นการ์ดกันหมดแล้ว ฉันจะให้โอกาสเธอรวบรวมการ์ดหนึ่งวัน แล้วพรุ่งนี้ก็ไปเจอกันที่สวนสาธารณะ เราจะมาดวล card battle โรงเรียนมหาเวท
Card battle โรงเรียนมหาเวท
ใช่แล้วเดี๋ยวกฎกติกาการเล่นฉันจะบอกเธออีกทีในวันพรุ่งนี้ แต่โดยรวมมันก็ไม่ได้ยากอะไรหรอก มันก็เหมือนเล่นเกม card battle ทั่วไปนั่นแหละ เพียงแต่ว่าการ์ดทุกใบคือคนในหมู่บ้าน
มีแค่เรากับพ่อมดเสื้อลายเท่านั้นสินะที่ไม่ได้กลายเป็นการ์ด
ถ้าเกิดว่าเธอเล่นเกมการ์ดชนะฉันได้นะ ฉันจะทำให้ทุกคนกลายไปเป็นคนเหมือนเดิม แบบนี้โอไหม
โอสิโอแน่ๆอยู่แล้ว
ถึงฉันจะชอบขี้โกงก็เหอะแต่ขอตั้งกฎหนึ่งขึ้นมาแล้วกัน มันจะได้สูสีสูสีกันหน่อย มันจะได้สนุกมากขึ้น
กฎอะไร
ในช่วงเวลาที่รวบรวมการ์ดหนึ่งวันเนี่ย ห้ามใช้เวทมนต์หรือ skill อย่างเด็ดขาด
ไอยา warp ไม่ได้
ใช่แล้วเราสองคนจะต้องใช้การวิ่งเพื่อที่จะไปรวบรวมการ์ดทั้งหมู่บ้านเท่านั้น
ใช้การวิ่งเหรอโอ้โหเหนื่อยตายเลย
ถ้าหากเธอแอบใช้ skill นะ ฉันจะรู้ทันทีและข้อตกลงไปอันยกเลิก
อ้าวแล้วผมจะรู้ได้ไงว่าพ่อมดเสื้อลายไม่โกงแอบใช้เวทมนต์
นั่นน่ะสิ ก็แล้วแต่จะเชื่อไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร แต่อยากให้รู้ไว้สองอย่าง อย่างแรกฉันจะไม่ใช้เวทมนต์ในการรวบรวมการ์ด
แล้วอย่างที่สองล่ะ
ฉันเป็นคนขี้โกงแล้วก็ขี้โกหกมาก
ทำไมสองข้อนี้มันโคตรขัดแย้งกันเลยวะโอ้ยแต่ยังไงเราก็ทำอะไรเขาไม่ได้อยู่ดีเขาจะโกงเราก็ทำอะไรไม่ได้เอ้ยยังไงก็ต้องรวบรวมการ์ดให้ได้ก่อนแต่ก่อนอื่นเลยเอาการ์ดครูดาวเรืองมาให้ผมผมเป็นคนเจอก่อน
ไม่เกี่ยวใครหยิบก่อนได้ก่อน
เอามาผมเห็นก่อน
ไม่ได้การ์ดกรอบทองยิ่งหายากๆอยู่ และการ์ดกรอบทองเนี่ยแหละมักจะเป็นกุญแจแห่งชัยชนะ
ครูดาวเรืองอดเลยเออได้หาการ์ดใหม่เองก็ได้
เอาละนะเริ่มรวบรวมการ์ดได้สาม สอง หนึ่ง
อะไรวะเมื่อกี้ยังบอกว่าไม่ใช้เวทมนต์อยู่เลยเฮ้ยไม่ได้การแล้วหาการ์ดหาการ์ดแต่จะว่าไปตอนนี้เราก็ถือว่าได้เปรียบพ่อมดเสื้อลายอยู่นะเพราะเรารู้ไงว่าในหมู่บ้านเรามีใครโหดบ้างเราจะต้องรีบวิ่งไปเฉพาะจุดจุดที่คิดว่าคนคนนั้นจะกลายเป็นการ์ดกรอบทองจะมามัวเสียเวลาเก็บการ์ดมั่วรายทางไม่ได้เอาละไปกันเลยจุดแรกก็คือครูโย่ง แต่ ครูโย่งอยู่ไม่เป็นที่ครูโย่งอยู่ทุกจุดในหมู่บ้านตายละวางั้นหาคนอื่นก่อน
โอ้โหเกือบวิ่งเตลิดไปเจอการ์ดข้างทางการ์ดใครนะเนี่ยขอให้เป็นครูโย่งทีเถิด ลุงสงบโอ้โหแม้แต่พาโรงก็เอากับเขาด้วยเอ๊ะเดี๋ยวนะอันนี้ไม่มีระดับของการ์ดเป็นการ์ดแบบใหม่เหรอ การ์ดกับดักไอ้ยะมีการ์ดกับดักด้วยเฮ้ยน่าจะใช้ประโยชน์ได้ดีเก็บไว้ก่อน เอาละตอนนี้มุ่งเป้าไปที่ชายทะเลก่อนดีกว่าไปหาการ์ดลุงโกรนเผื่อเจอการ์ดครูโย่งด้วยเพราะว่าหาทั่วโรงเรียนแล้วก็ยังไม่เจอการ์ดครูโย่งเลยหรือว่าครูโย่งจะมาทำงานสายเฮ้ยหรือว่าจะไปบ้านครูโย่งก่อนดีวะ ไม่ดิเวลานี้ครูโย่งไม่น่าจะอยู่บ้านแล้วคงอยู่ระหว่างทางมาโรงเรียนหรือไม่ก็แอบทะเลถลายโอ้ยไปหาลุงโกรนก่อน มีการ์ดอยู่ตรงนี้ด้วยการ์ดอะไรเนี่ย การ์ดตำรวจเจ๊เอาเฮ้ยนี่มันเป็นการ์ดสนับสนุนอายะแปลว่ามีทั้งการ์ดโจมตีการ์ดกับดักแล้วก็การ์ดสนับสนุนงั้นเหรออยากจะนั่งอ่านรายละเอียดอยู่นะแต่ว่าตอนนี้ไม่มีเวลาต้องรีบหาการ์ดอื่นก่อน เฮ้ยเดี๋ยวนะคนที่น่าจะเป็นการ์ดกรอบทองนี่นอกจากครูโย่งน่าจะมีใครอีกนะ เอ พ่อมดกล่องเปล่าเออพ่อมดกล่อง โอ้แต่ว่ารายนี้ก็พอกันไม่รู้อยู่ไหนไม่เป็นหลักเป็นแหล่งการ์ดที่หายากนี่มันก็หายากสมชื่อจริงๆเลยว่ะอย่าอย่ามัวเสียเวลาคิดรีบไป มีอยู่ใบเดียวลุงโกรนแน่ๆโอ้พระสงฆ์จริงๆด้วยลุงโกรนเป็นระดับกรอบทองอุ้ยการ์ดเทพใบแรกในชีวิตลุงโกรนตอนนี้ลุงคือฮีโร่ของผม เอาละอย่างนั้นก็ได้กรอบทองมาหนึ่งใบแล้วถึงจะไม่เห็นการ์ดครูโย่งก็เหอะการ์ดเทพใบต่อไปการ์ดเทพใบต่อไปที่ไหนนะ เฮ้ยจริงดิ ก็แม่เราไงกับน้องหงโอ้ยทำไมถึงไม่คิดให้ได้ตั้งแต่แรกวะไอตอนที่วาร์ปกลับไปเอาสมุดที่บ้านตอนนั้นทุกคนน่าจะกลายเป็นการ์ดไปหมดแล้วโอ้โหแต่เราไม่ได้สังเกตเลยไม่ได้หยิบมาเลยระดับแม่กับน้องหงยังไงก็ต้องเป็นการ์ดกรอบทองแน่ๆอุ้ยตายแล้วรีบไปเอาดีกว่า โอ้โหการ์ดใบนี้มันสุดๆอะแบบนี้เป็ดไม่น่าจะชนะเราได้แล้วล่ะเจอการ์ดนี้เข้าไปเป็ดมันต้องร้องไห้แน่ๆ